อย่างที่ทราบกันนะครับว่าผลงาน 3 เกมแรกของลิเวอร์พูลนั้นน่าประทับใจเหลือเกินครับชนะรวด 9 คะแนนเต็มครับแต่ว่าจุดโฟกัสสำคัญเนี่ยมันคือ 2 เกมหลังครับที่บุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้ และก็ล่าสุดนั้นเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลคู่แข่งสำคัญได้ 2 เกมนี้ครับคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือโดมินิค โซโบสไลในฐานะของการเป็นมิดฟิลด์จอมทัพ playmaker แต่ว่าใน 2 เกมดังกล่าวเนี่ยเขาถูกจับลงมาเล่นเป็นแบ็คขวาจำเป็น แล้วปรากฏว่าคว้า Man of the Match ของสโมสรลิเวอร์พูลได้ทั้ง 2 เกมครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดเนี่ยเป็นคนยิงประตูชัยด้วยนะครับด้วยฟรีคิกปลิดวิญญาณใส่ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลประเด็นมาอยู่ตรงนี้ครับว่าทำไมครับนักเตะที่เป็นมิดฟิลด์โดยธรรมชาติและแทบจะไม่เคยเล่นฟูลแบ็กมาก่อน ปรากฏว่าโซโบสไลสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมวันนี้ ถือว่ามาช่วยกันเลาะตะเข็บกันหน่อยแล้วกันครับค่อยๆเลาะหาข้อมูลหาข้อเท็จจริงกันไปว่าเหตุผลเพราะอะไรทำไมมิดฟิลด์โดยธรรมชาติเล่นกองกลางมาทั้งชีวิตแต่สร้างผลงานได้ดีในตำแหน่งแบ็คขวาอย่างโดมินิค โซโบสไลติดตามที่นี่พร้อมๆกันนะครับกับ Footballista Story โดยผมยักษ์เมน แสตนด์ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องกันนะครับแฟนๆโซโบรอแป๊บหนึ่งครับ แวะมาหาผู้ใหญ่ใจดีของเรากันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบมันครับบ้านเราเนี่ยแหมสภาพอากาศร้อนก็ร้อนนะฮะชื้นก็ชื้นเหนียวเหนอะหนะกลิ่นอับเยอะแยะมากมายและโดยเฉพาะในจุดซ่อนเร้นต่างๆท่านผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยรู้กันดีครับว่ามันดูแลกันยากแต่วันนี้เนี่ยนะครับมีตัวช่วยมาแนะนำครับนั่นก็คือเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่งนั่นเองครับนี่คือผลิตภัณฑ์ชื่อดังนะครับแล้วก็ได้รับคำชื่นชมอย่างมากกับการกำจัดขนในจุดซ่อนเร้นต่างๆครับไข่กรูมมิ่งถือว่าตอบโจทย์อย่างมากนะครับเพราะการกำจัดขนต่างๆเนี่ยผมว่าทุกคนคงจะพอนึกถึงความรู้สึกกันออกแหละมันก็จะดูเบาโล่งสบายเกลี้ยงเกลาที่แน่เนี่ยลดอาการแบบเหม็นอับได้แน่นอนครับยิ่งพวกเราเนี่ยโอ้โหผู้ชายเนาะออกกำลังกายเล่นกีฬาเตะบอลนู่นนี่นั่นเนี่ยเหงื่อไหลใครย้อยมาเนี่ยโอ้โหมันเหนอะหนะจริงๆซึ่งถ้ามีไข่กรูมมิ่งเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวช่วยในการดูแลตัวเองครับและถ้าเราดูแลตัวเองได้ดีนะครับเราก็ happy คนรอบข้างก็ happy ครับนอกจากในเรื่องการกำจัดขนนะฮะลดกลิ่นเหม็นอับได้แล้วนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมีคำถามแล้วกันครับว่ามันใช้ยากไหมครับพี่ยักษ์ไอ้ไข่กรูมมิ่งเนี่ยใช้จริงแล้วมันจะสะดวกไหมมันยากแค่ไหนมันจะบาดหรือเปล่าอันตรายไหม อันนี้ขอตอบจากฐานะคนที่ใช้จริงนะครับผ่านการใช้งานจริงมาแล้วนะครับยืนยันนะตรงนี้เลยครับว่าไม่บาดแน่นอนครับเพราะว่าตัวใบมีดของเครื่องไข่ grooming นะครับมีนวัตกรรม Safe Tech ครับปลอดภัยต่อร่างกายของเราต่อน้องชายของเราใบมีดก็จะอยู่ด้านในครับและจะไม่สัมผัสกับผิวหนังโดยตรงสามารถโกนขนในจุดต่างๆได้อย่างสะอาดเรียบร้อยไม่มีบาดแผลแน่นอนครับไข่ grooming นะครับยังคงมีความแข็งแรงทนทานที่สำคัญนะฮะกันน้ำได้ 100% ครับพร้อมกับรับประกันตัวผลิตภัณฑ์นะครับยาวนานถึง1ปีเต็มด้วยกันครับและตัวเครื่องนะครับมีให้เลือกมากถึง3สีครับสีดำสีฟ้าสีเบจเลือกได้เลยครับทั้ง3สีน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับช่วงเวลาตรงนี้นะครับไข่ grooming ก็กระซิบมานะครับบอกว่าระวังนิดหนึ่งครับของปลอมมันระบาดเยอะมากนะครับย้ำตรงนี้นะครับถ้าอยากได้ไข่ grooming ของแท้นะครับเราไม่มีตัวแทนจำหน่ายครับและเปลี่ยนกล่องใหม่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเห็นกล่องในรูปแบบเก่านะครับ ตีเป็นของปลอมได้เลยครับไม่มีแล้วนะฮะสำหรับใครสนใจนะครับสำหรับเครื่องไข่ grooming นะครับวันนี้ครับทางแบรนด์เขาใจดีมากๆครับกับโปรโมชั่นวันพิเศษนะครับวันที่9เดือน9ครับถือว่าเป็นวันช็อปแห่งปีนะครับไข่ grooming เนี่ยตัวเครื่องราคาพิเศษครับลดเหลือเพียงแค่ 1,491 บาทเท่านั้นครับหรือว่าถ้าจะซื้อเป็นแพ็กเกจคู่นะครับไข่ grooming บวกกับไข่ cleanser นะครับรวมแล้วราคาพิเศษลดเหลือเพียงแค่ 1,666 บาทนะครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับวันที่9ถึง11กันยายนนี้เท่านั้นนะครับใครสนใจก็เข้าไปคลิกลิงก์ในช่อง description ที่เราแปะเอาไว้ให้ได้เลยนะครับเราอาจจะเริ่มต้นกันที่คำนิยามหรือว่าคำจำกัดความที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆเนาะว่าตำแหน่งแบ็คเนี่ยมันเล่นง่ายสุดแล้วเป็นตำแหน่งที่เด็กๆที่โตขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่มักจะได้รับโอกาสมากกว่าตำแหน่งอื่นเพราะว่ามันเล่นง่ายที่สุดไอ้คำว่าเล่นง่ายที่สุดมันเป็นแบบไหน ถ้าเรามองในแง่ของ ผู้เล่น11ตัวจริงเนาะนะฮะ ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยมันอาจจะมีพื้นที่ความรับผิดชอบแทบจะรอบตัว ถ้ายืนอยู่ใน พื้นที่แดนกลางนะเซนเตอร์ฮาฟมิดฟิลด์ตัวรุกตัวรับกองหน้าหรือถ้าเป็นตัวรุกที่ยืนอยู่ริมเส้นมันก็จะมีความรับผิดชอบในเรื่องของถูกฝากความหวังในเรื่องของเล่นเกมรุกนะต้องเลี้ยงต้องผ่านต้องทำประตูต้อง inside forward นะนู่นนี่นั่น แต่ฟูลแบ็กนะครับพื้นที่ในการรับผิดชอบเนี่ยมันมีเพียงแค่3ด้านเท่านั้นข้างหลังข้างหน้า แล้วก็อีกด้านหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าคุณยืนอยู่ตรงไหนถ้าเป็นแบ็คขวาก็จะรับผิดชอบทางฝั่งด้านซ้ายของตัวเองเพราะว่าด้านขวามันก็ชิดเส้นแล้วมันอาจจะเป็นจากจุดนี้แหละครับพื้นที่ความรับผิดชอบมันอาจจะไม่ได้ มากเท่ากับเพื่อนในตำแหน่งอื่นๆมันจึงทำให้เป็นตำแหน่งที่สามารถลองผิดลองถูกได้เด็กๆที่เติบโตขึ้นมาจากทีมดาวรุ่งหลายๆคนพอขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ไอ้ตำแหน่งแบ็คเนี่ยแหละครับมักจะถูกโยนลงน้ำ หรือทดลองทดสอบได้มากกว่าตำแหน่งอื่นๆเพราะความรับผิดชอบมันอาจจะไม่ได้มากเท่ากับพื้นที่อื่นนั่นเองครับหรือถ้ามองในแง่ของตัวบุคคลนะครับมันก็มีหลายๆครั้งครับที่เรา นึกภาพตามและเห็นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะยุคสมัยเก่าๆเนาะที่ผ่านมา ไอ้ความเชื่อตรงนี้มันฝังแน่นมากอย่างเช่น แกรี่เนวิลก็ได้ครับนี่คือหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษได้เลยนะครับยืนระยะอย่างยาวนานเป็นนักเตะระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นกัปตันทีมของทัพปีศาจแดงด้วยซ้ำไปในบางช่วงบางตอนแต่ถ้าเราถามในเรื่องของทักษะเรื่องของความหวือหวาอะไรต่างๆนานาเราอาจจะไม่ได้เห็นจากแกรี่เนวิลแต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมก็คือการเล่นง่ายๆรับผิดชอบพื้นที่ของตัวเองนะฮะขึ้นลงตามจังหวะที่มันเหมาะสมฉีกออกไปเพื่อหาที่ว่างในการพักบอลให้กับเพื่อนซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้ครับพูดง่ายๆคือมันอาจจะไม่ใช่เป็นตำแหน่ง popular มากนัก ไม่ค่อยมีคน อยากจะโตขึ้นมาเพื่อจะเล่นเป็นฟูลแบ็กนะครับ ในยุคสมัยเก่านะมันจึงเคยมีแบบวลีที่เคยเหน็บเอาไว้เป็นคู่ซีกันเจมี่คาร์ราเกอร์กับ แกรี่เนวิล เขาก็สนุกสนานกันแหละนะครับก็แซวๆกันว่าอย่างเจมี่คาร์ราเกอร์ก็แซวประมาณว่าเด็กๆนักฟุตบอลยุคนี้โตมาไม่มีใครอยากจะเป็นอย่างเราหรือไม่มีใครอยากจะเป็นอย่างแกรี่เนวิลหรอกทุกคนอยากจะเล่นแบบฟุตบอลที่มันสวยงามเป็นตัวรุกนู่นนี่นั่นต่างๆเพราะตำแหน่งเนี้ยมันเหมือนเป็นตำแหน่งที่เอาไว้เป็นอาวุธเสริมครับถ้าคุณเล่นเซนเตอร์ไม่ได้ถ้าคุณเล่นมิดฟิลด์ไม่ได้ถ้ารูปร่างความสูงของคุณไม่สามารถจะได้เปรียบในการเล่นแดนกลางได้ฟูลแบ็กจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับแต่ก็ย้ำนะครับว่านั่นคือชุดความคิดในฟุตบอลยุคสมัยเก่าถ้าเรามองอาจจะสัก 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นประมาณนี้ครับเราไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้จากตำแหน่งฟูลแบ็กรับบอลให้แม่นออกบอลให้เร็วมีความคล่องตัว speed ต้นขึ้นลงพลังงานอย่าให้หมด จังหวะดวลเดียววัดได้หน่อยไม่ใช่เอะอะหลุดเอะอะหลุด ที่เหลือโอเคแล้วครับ เพราะมีเพื่อนคอย support ให้ แต่ยุคปัจจุบันครับยุค modern ฟุตบอลเปลี่ยนไปการเล่นกับพื้นที่ลงลึกรายละเอียดมากขึ้นการเล่นแบบบีบแดนบน pressing เจอเยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้รายละเอียดตรงนี้แหละครับมันจึงเพิ่มเติมเข้ามาว่าเฮ้ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยตำแหน่งแบ็คมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นถ้าเราเลาะเข้าไปอีกครับว่า แล้วไอ้ตำแหน่งเนี้ยครับคุณสมบัติโดดเด่นจริงๆที่แบบขั้นพื้นฐานคุณต้องมีอะไรบ้าง ข้อแรก พละกำลังครับอันนี้แน่นอนครับ เพราะมันเป็นพื้นที่ที่คุณอยู่ริมเส้นต้องขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลา หรือถ้าบางทีมเล่นในระบบหลัง3ใช้วิงแบ็ก นั่นหมายความว่า ตำแหน่งริมเส้นมีแค่คุณคนเดียวครับวิงแบ็กขวาวิงแบ็กซ้ายคุณต้อง cover ทั้งหมด ทั้งเกมรุกทั้งเกมรับ ต้องอึดพอสมควรครับใครรู้ว่าแรงหมดง่ายฟิตไม่ถึงยืนระยะไม่ได้ครบ90นาทีอาจจะยากหน่อยครับกับตำแหน่งนี้ข้อ2ก็คือต้องมีสมาธิกับเกมครับจริงๆไอ้ข้อนี้มันก็ต้องเป็นเหมือนกันทุกตำแหน่งแหละครับแต่ตำแหน่งนี้เนี่ยมันอาจจะนำพาไปสู่ความหายนะได้ถ้าหากคุณหลุดโฟกัส มัวแต่ ยืนเมอหรือ หลุดสมาธิไปต่างๆนานาเพราะเผลอแป๊บเดียวมันอาจจะโดนแทงมาครับทะลุสวนกลับมาพื้นที่ข้างหลังโล่งคราวนี้ก็วิ่งกันป่าราบข้อ3คือความเข้าใจเกมครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานครับและผมใช้คำว่าทุกตำแหน่งควรจะต้องมีด้วยซ้ำแต่ถ้าเราเจาะในตำแหน่งฟูลแบ็กแล้วก็ความเข้าใจเกมมันจะช่วยทำให้คุณนั้นสามารถประเมินสถานการณ์ได้ครับอ่านออกว่า play นี้เพื่อนขึ้นมาแบบนี้เราต้องทำอย่างไร ควรจะเติมหรือไม่เติมควรจะยืนอยู่ตำแหน่งไหนหรือควรจะต้องขยับเข้ากลางเพื่อเล่นกับพื้นที่หรือรับบอลจากเพื่อนไหมเพราะยุคสมัยนี้การที่ฟูลแบ็ก invert เข้ามาเล่นตรงกลางก็มีให้เห็นเยอะแยะครับมันต้องมาจากความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเรากำลังเล่น วิธีการไหนแท็กติกของเราเป็นอย่างไรถ้าถามผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยมันยิ่งต้องเติมความสำคัญเข้าไปอีก ซึ่งถ้าเรามองมาที่ลิเวอร์พูลนะครับ scope มาเห็นภาพชัดเจนเนี่ยฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นหัวหมูทะลวงฟันเลยครับกับการแบบโผล่ขึ้นมาว่า เฮ้ยตำแหน่งนี้มันมีความสำคัญต่อทีมนะและโดยเฉพาะในยุคของเยอร์เกน คล็อปเนี่ยมันเห็นภาพชัดเจนครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แอนดี้ โรเบิร์ตสันลอง กลับไปค้นตัวเลขต่างๆหรือสถิติเราก็จะเห็นครับว่าคล็อปให้ความสำคัญอย่างมากกับตำแหน่งฟูลแบ็ก และทั้งเทรนต์และทั้งร็อบโบก็กลายเป็นอาวุธลับสำคัญครับจนกำเนิดคำว่า fullback playmaker นั่นแหละครับเติมเกมรุก assist early cross ถึงเส้นหลังค่อย cross หรือเติมเข้าไปเล่นตรงกลางเติมเข้าไปยิงประตูมีครบหมดครับหรือพอไล่เลียงมาถึงในยุคของอาเน่อ สล็อตณปัจจุบันครับไอ้ความสำคัญในตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งเนี่ย ก็ยังคงเดิมครับถึงแม้ว่ารายละเอียดวิธีการเล่นมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเหมือนเทรนต์เหมือนร็อบโบสมัยที่ peak ๆแต่ก็ยังมีความสำคัญอยู่ดีครับซึ่งบทบาทใน2เกมหลังเนี่ยเราเห็นโดมินิก โซโบสไลลงสนามและสร้างผลงานมันพอจะเชื่อมโยงกันออกใช่ไหมครับว่า ทำไมโซโบถึงทำได้และเล่นได้ดีด้วยในตำแหน่งแบ็คขวา เพราะถ้าเราย้อนกลับไปครับ ในคุณสมบัติพื้นฐานของการเป็นฟูลแบ็กเนี่ยโซโบถือว่าสอบผ่านแบบฉลุยได้เลยครับพละกำลังคือข้อแรก นี่ก็วิ่งเหมือนมี8ปอดเหมือนกันครับ เราก็เห็นอยู่แล้วครับ ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกชื่นชมครับ ว่าเป็นนักเตะ pressing ที่ดีสุดคนหนึ่ง ของลีกยุโรปเพราะวิธีการเล่นแบบนี้แหละครับไล่ press ไล่บีบวิ่งแย่งต่างๆนานาพลังงานสูงมากต่อให้เล่นเป็นกองกลางเป็นมิดฟิลด์ จังหวะขึ้นลงบางทีถ้าจะเป็น box to box แล้วด้วยซ้ำไปมีส่วนร่วมตั้งแต่เกมรับการเชื่อมจากหลังขึ้นไปกลางหรือการเชื่อมจากกลางขึ้นไปหน้าโซโบทำได้หมดเลยครับ มันเป็นทักษะพื้นฐานที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วในตำแหน่งมิดฟิลด์ซึ่งไอ้ความฟิตแบบเต็มถังแบบนี้นะครับพอมาเล่นเป็นฟูลแบ็กเนี่ยพื้นที่ในการวิ่งเนี่ยมันก็จะเน้นในทางตรงซะเป็นส่วนใหญ่ ยิ่งสบายเลยครับสำหรับโซโบ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องอะไรเพราะว่าพลังงานหรือความฟิตของเขาเนี่ยมันอึดมันพออยู่แล้วส่วนเรื่องของจังหวะ speed โอเคครับโซโบสไลอาจจะไม่ถึงขั้นว่าปรูดปราดจี๊ดจ๊าดถ้าเรานึกถึงภาพแบบ เจมี่ฟริมปงอย่างนี้ใช่ไหมฮะโอ้โหที่แบบ จี๊ดจ๊าดเหลือเกินแต่วิธีการวิ่งหรือ speed ของโซโบมันก็ไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้นครับไม่ได้อืดอาดเป็นเรือเกลือขนาดนั้นจังหวะการเอาตัวรอดจังหวะการออกตัว speed ต้น speed ยาวแล้วก็บวกคุณสมบัติของการเป็นมิดฟิลด์โดยธรรมชาตินะครับมันก็จึงมีจังหวะความคล่องตัวการเอาตัวรอดนั่นแหละครับที่ผสมผสานอยู่แล้วนอกจากนี้ถ้าเราสังเกตวิธีการวิ่งของโซโบครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่วิ่งก้าวขาในแต่ละครั้งเนี่ยได้ยาวมากๆ กินพื้นที่ได้ดีครับเช่นกันครับเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเล่นเกมรับเพราะฟูลแบ็กเนี่ยคุณจะต้องเจออะไรครับ ต้องเจอกับสถานการณ์ดวลเดี่ยวบ่อยมาก ลองนึกภาพแล้วคุณต้องเจอตัวริมเส้นที่มันจัดจ้านนะครับอย่างวินิซิอุสจูเนียร์บูกาโยซาก้าหรือใครก็ตามแต่คุณจะต้องเจอสถานการณ์แบบนั้นบ่อยมากครับ แต่ด้วยสมรรถนะร่างกายของโซโบอ่ะมันสอบผ่านอยู่แล้วครับ ความอึดมีความคล่องตัวสอบผ่านครับ และเมื่อเผชิญหน้าดวลเดี่ยวพื้นที่ความรับผิดชอบเนี่ย มันก็ไม่ได้มากเหมือนตอนที่เล่นมิดฟิลด์อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงสามารถบริหารจัดการได้บีบได้บางทีอาจจะไม่ต้องใช้ แรงปะทะอะไรมากมายครับ ยืนตำแหน่งกักไว้แซะเบียด แย่งบอลกลับมา นอกจากนี้ครับความที่เป็นกองกลางโดยธรรมชาติเป็นมิดฟิลด์โดยธรรมชาตินะครับสิ่งที่มันติดตัวมาอยู่แล้วเนี่ยมันก็คือความเข้าใจเกมการอ่านเกมไหวพริบนั่นแหละครับเพราะเขาเล่นมิดฟิลด์มาทั้งชีวิตใช่ไหมครับวิธีการคิดมันก็คือเหมือนเล่นกองกลางนั่นแหละครับอ่านออกครับจังหวะนี้จะเข้าจะรอเข้าออกให้มันถูกที่ถูกทางเติมตอนไหนรองตอนไหนเขาจึงรู้ครับว่า play นี้เนี่ยนะฮะตำแหน่งแบ็คขวาในสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูล ต้องเป็นแบบไหน ที่สำคัญที่มันเพิ่มเติมมาด้วยบทบาทของการเป็นมิดฟิลด์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นตัวรุกด้วยซ้ำนะฮะเป็น playmaker เนี่ยมันยังช่วยเพิ่มมิติในการเล่นเกมรุกของทีมโดยปริยายครับเพราะธรรมชาติเขาเป็นแบบนั้นโซโบคือนักเตะที่ครองบอลภายใต้ความกดดันได้ดีอยู่แล้วครับดังนั้นเวลาเราลองนึกภาพตามว่าโดนบีบโดนเข้าแย่งโดน press ตอนนี้เขาอยู่ริมเส้นเนี่ยถ้าเขาพลิกหนีได้หลุดได้ทุกอย่างมันจะกินพื้นที่เพิ่มเติมเข้าไปอีกถ้าเขาดิ้นหนีได้พลิกหนีได้พาบอลหนีไปได้พื้นที่หลังจากนั้นนะครับ มันจะสามารถรังสรรค์วิธีการเล่นแบบมิดฟิลด์ได้เลยและที่สำคัญครับเมื่อถึงจังหวะที่ต้องออกบอลนะฮะจ่ายบอลเนี่ยนะฮะถ้าเป็นฟูลแบ็กยุคสมัยเก่า20 ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วขอเพียงแค่เล่นระยะใกล้ๆครับ5 หลา 10 หลาส่งให้แม่นพอ แปะคืน วิ่ง ถอยกลับมา ทำชิ่งคืนกลับไปอะไรประมาณนี้ มันจะอยู่เพียงแค่เหมือนเป็นสามเหลี่ยมครับเป็นสามเหลี่ยมที่จะเดินเครื่องขึ้นไปค่อยๆขยับเข้าไปแต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนเป็นมิดฟิลด์เชิงรุกที่เล่นในตำแหน่งตัวรุกโดยธรรมชาติมายืนเป็นฟูลแบ็ก วิธีการจ่ายบอลของเขาเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับนึกภาพตามได้เลยว่าเพราะทักษะหรือวิธีการคิด ในการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกมาทั้งชีวิตเนี่ย มันจะทำให้การออกบอลจากตำแหน่งแบ็คขวาของโซโบเนี่ยเพิ่มเติมมิติมากขึ้น เหนือความคาดหมายมากขึ้นไม่ใช่การออกบอลแบบฟูลแบ็กธรรมดาซึ่งมันก็เป็นของแถมที่ดีนะครับ เพราะมันก็จะทำให้คู่แข่งนั้นคาดการลำบาก หรือถ้ามันจะเป็นโจทย์ว่าเฮ้ยต้องเป็นฟูลแบ็กที่ invert เข้ามาเล่นตรงกลางได้โอ้อันนี้ยิ่งไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะเล่นกองกลางมาทั้งชีวิตอยู่แล้วเซตได้รองได้คุมจังหวะได้ออกบอลได้ทุกสิ่งอย่างมีครบหมดเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมนัดล่าสุดใช่ครับ จุดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือฟรีคิกปลิดวิญญาณของเขาแต่ถ้าเราดูทั้งเกมเนี่ยนะเราจะเห็นวิธีการเล่นแบบนี้แหละครับเหมือนคุณจับกองกลางตัวรุกที่มีพละกำลังเหลือเฟือมีความอึดความทนและเข้าใจเกมอย่างสูงอยู่แล้วอย่างโซโบมายืนในตำแหน่งแบ็คขวาสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือมิติในการเล่นเกมรุกครับการออกบอลที่ดูชาญฉลาดและความเข้าใจเกมรู้จังหวะจะโคนว่าต้องเล่นแบบไหนเพราะฉะนั้นถ้าเราไล่เรียงมาเนี่ยคุณสมบัติที่เขามีจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจครับว่าทำไมถึงเล่นแบ็คขวาได้เพียงแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยกับภาพที่เราเห็นว่าโอ้โหมันดูดีเหลือเกินมันดูสวยงามเหลือเกินเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยองค์ประกอบรอบข้างก็มีส่วนครับ เพราะเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดในแง่ที่ว่าคุณจะได้อะไรจากการเล่นเกมรุกในตำแหน่งแบ็คขวาของโซโบใช่ไหม แต่เรื่องของเกมรับเราไว้วางใจได้ไหมอาจจะได้ครับจังหวะดวลเดี่ยวต่างๆพละกำลังวิ่งไล่ปะทะแย่งต่างๆเป็นไปได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับคนรอบข้าง สิ่งแวดล้อมบุคลากรรอบข้าง มีประโยชน์อย่างสูงมากครับที่ทำให้โซโบนั้นสามารถเล่นแบ็คขวาได้โดยไม่ต้องกังวลใจใดๆเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะต้องให้เครดิต ทีมลิเวอร์พูลทั้งทีมครับ เพราะนี่คือทีมที่เล่นเกมรุกด้วยความหลากหลาย และเคยมีนักเตะ ที่เล่นในตำแหน่งอื่นๆซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของตัวเองเนี่ยมามากมายครับ เราก็เห็นเจมส์มิลเนอร์เล่นแบ็กซ้ายจอร์แดนเฮนเดอร์สันถอยมาเป็นเซนเตอร์ฟาบินโญ่ถอยมาเป็นเซนเตอร์ ไซโดมาเน่ขยับไปยืนหน้าเป้าได้หรือซีซั่นที่ผ่านมาครับเราก็เห็นลุยส์ดิอาซขยับมายืนตรงกลางเป็นหน้าเป้าเป็น false nine ก็เคยทำได้ เพราะฉะนั้นการสลับเปลี่ยนตำแหน่งของผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ครับ เหมือนเป็นการส่งต่อด้วยบุคลิกและ DNA ของทีมด้วยซ้ำซึ่งในรายของโซโบก็อยู่ในลักษณะเดียวกันครับลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีระบบการเล่นชัดเจนมากๆครับฟุตบอลเกมรุกของพวกเขาเนี่ยทำให้ตำแหน่งแบ็กนั้นเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับอยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่กล่าวไว้ในตอนต้นนะครับบางครั้งเนี่ยไอ้ตำแหน่งฟูลแบ็กมันกลายเป็น playmaker สำหรับหงแดงด้วยซ้ำมันจึงทำให้โซโบจึงไม่ต้องรู้สึกกังวลหรือรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบเกมรับมากขนาดนั้นเหมือนแบบไม่ต้องฝืนมากครับ ไม่ต้องมาคอยแบบโอ้ฉันต้องเป็นกองหลังต้องเล่นเกมรับอย่างเดียวไม่ใช่แบบนั้น เพราะธรรมชาติของลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่แบบนั้นอยู่แล้วครับ เป็นทีมที่เปิดโอกาสให้กับฟูลแบ็กนั้นเติมเกมรุกสนุกสนานอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันเข้ามาช่วยเหลือหรือ support เนี่ย คือวิธีการเล่นเกมรับของคนอื่นต่างหากครับซึ่งลิเวอร์พูลก็พยายามครับพยายามเล่นเกมรับเป็นทีมอยู่แล้วถ้าถัดจากโซโบมาเราก็จะเห็นว่าอิบูโกนาเต้นั้นยืนใกล้ตลอดเวลาคอยช่วยคอยรองหรือถ้าหากเกิดจังหวะที่มันต้องดวลเดี่ยวกับตัวริมเส้นของคู่แข่งก็จะมีเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยครับที่คอยประคับประคองอยู่เช่นกันครับ ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่ยืนตรงกลางก็จะมีบทบาทในการเล่นเกมรับประคับประคองเช่นกันมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมในแดนตัวเอง หรือบริเวณครึ่งสนามครับ ถ้าเรานึกภาพตามในเกมนัดล่าสุดที่เจอกับอาร์เซนอล คุณก็จะมีโซโบครับที่อยู่ในตำแหน่งแบ็คขวาคุณมีแรนกราฟเฟนแบกครับที่อยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับคุณจะมีอีบูโกนาเต้ครับที่เป็นเซนเตอร์ฮาฟยืนฝั่งขวา3คนเหล่านี้แหละครับที่จะคอยช่วยกันหมุนเวียนกันในตำแหน่งที่มันถูกต้องและเหมาะสมว่าจังหวะเนี้ยต้องทำอะไรซึ่งอย่างที่บอกเลยครับว่ามันต้องให้เครดิตแบบ ความเข้าใจกันทั้งทีมความเป็นทีมเวิร์ก และถ้าเราพูดถึงทีมเวิร์กอีกหนึ่งคนที่ต้องชื่นชมมันก็ต้องเป็นเฮดโค้ชนั่นแหละครับอาร์เน่อ สล็อตเพราะคนตัดสินใจคือเขาครับเขารู้ครับว่าคุณสมบัติอย่างโซโบสไลเนี่ยจุดแข็งจุดอ่อนคืออะไรและก็รู้ครับว่านี่ไม่ใช่ฟูลแบ็กมืออาชีพหรือเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เขาก็รู้เช่นกันครับว่าด้วยคุณสมบัติที่โซโบมีเนี่ยนะครับเล่นได้ทำได้ดีด้วยและลิเวอร์พูลจะได้ผลประโยชน์จากการเล่นเกมรุกมากขึ้นด้วยและที่สำคัญคือรู้เช่นกันครับว่า คนรอบข้างอย่างอีบูอย่างกราฟเฟนแบก สามารถช่วยเหลือได้สามารถอุดรอยรั่วได้ cover ได้ถึงบอกครับว่ามันเป็นเรื่องของระบบทีม ความเข้าใจในเชิงกลยุทธ์แท็กติกว่าทำไมโซโบสไลถึงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้นอกจากคุณสมบัติส่วนตัวที่เขามีเพียบพร้อมอยู่แล้วนะมันถูกเกื้อหนุนได้อีกด้วยระบบทีมครับสล็อตให้สัมภาษณ์หลังเกมครับหลังจากที่โซโบสไลสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยบอกว่าเอาเข้าจริงเขาไม่ได้รู้สึกว่าโซโบเปลี่ยนไปเลยครับจากวิธีการเล่นมิดฟิลด์หรือเล่นตำแหน่งแบ็คขวาและเขาก็รู้ครับว่านักเตะลิเวอร์พูลต้องมีลักษณะอย่างไรหากคุณสวมเสื้อตัวนี้คุณต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเล่นในตำแหน่งไหนในฐานะกองกลางเขามักจะเป็นคนแรกที่วิ่งไล่ pressing สูงเสมอและวันนี้เขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีอะไรผิดพลาดมันเป็นเกมที่น่าเหลือเชื่อสำหรับเขาในตำแหน่งที่เขาเล่นเพียงแค่2หรือ3ครั้งในชีวิตมันบอกอะไรได้หลายอย่างเกี่ยวกับสภาพจิตใจของเขาเขาเล่นได้ดีมากเหมือนกับตอนที่เขาเล่นได้ดีหลายครั้งในตำแหน่งกองกลางตัวรุกให้กับเรานั่นคือคำชื่นชมจากอาเน่อ สล็อตนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็คือเฟอร์จิล ฟันได ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยฟันไดก็มีส่วนร่วมนะครับในการประคับประคองเพราะนี่คือนายใหญ่ในแผงหลังครับเป็นผู้บัญชาการคอยบอกคอยสั่งคอยตะโกนเข้าออกยังไงพื้นที่เล่นแบบไหนตรงไหนว่างตรงไหนไม่ว่างเพลงนี้ต้องทำอะไรการมีลูกพี่นะครับคอยกำกับ มันอาจจะไม่ถึงขั้นว่าโอ้ยต้องสั่งทำอย่างที่ฟันไดบอกเท่านั้นไม่ใช่แบบนั้นครับแต่เป็นการบอกเพื่อสิ่งที่ดีแต่เป็นการสั่งการเพื่อให้เห็นว่าสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยทำแบบไหนมันจะดีที่สุดเพราะวิสัยทัศน์ที่ฟันไดยืนอยู่ตรงนั้นน่ะย่อมเห็นเกมภาพใหญ่ของสนามมากกว่าโซโบครับหลังจบเกมนะครับฟันไดก็ชื่นชมโซโบสไลเช่นกันนะครับว่ามันอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดหรือเขาชอบนะฮะแต่ว่า2เกมที่ผ่านมาเนี่ยเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเล่นตำแหน่งนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบมันเหมือนมีลูกพี่ที่ยืนเคียงข้างและให้กำลังใจครับแม้ทั้งช็อตที่ยิงฟรีคิกเป็นประตูชัย จำได้ใช่ไหมครับว่าก่อนที่จะยิงเนี่ย โอ้มายืนล้อมมาอยู่ 3-4 คน โซโบฟันไดโมซาลาคักโป ยืนคุยอยู่ตรงนั้นนานพอสมควร ซึ่งฟันไดก็ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ครับว่าคุยอะไรกันฟันไดบอกว่ายืนอยู่ข้างๆครับ แล้วก็พยายามบอกครับบอกให้โซโบว่าเอ้ยเปิดบอลไปที่เสาไกลจะได้โจมตีลูกกลางอากาศลูกโหม่อะไรกันว่าไปแต่ว่าโซโบบอกว่าตั้งใจอย่างแน่วแน่เขาว่าเฮ้ยช็อตนี้ผมขอลองหน่อยขอลองยิงหน่อยซึ่งฟันไดก็ตอบว่าอ่ะโอเคถ้ามั่นใจก็ลุยเลยไอ้ตรงนี้แหละครับมันเป็นจุดเล็กๆที่บ่งบอกว่าทำไมฟันไดถึงสำคัญคอยบอกคอยสั่งการคอยแนะนำคอยชี้แนะและที่สำคัญที่สุดก็คือให้กำลังใจครับและผลลัพธ์มันก็ออกมาปังอย่างที่เราเห็นกันถ้าหากจะขมวดให้มันเห็นภาพครับว่าทำไมนักเตะคนหนึ่งที่เล่นกองกลางมาทั้งชีวิตถึงเล่นตำแหน่งแบ็คขวาได้ดีในช่วงนั้นปัจจุบันคำตอบก็คือนักเตะคนนี้โดมินิค โซโบสไลคุณสมบัติเพียบพร้อมอยู่แล้วครับพละกำลังดีวิ่งไล่แดนบนดีแย่งบอลเก่งมีสมาธิกับเกมเข้าใจเกมในเชิงแท็กติกขั้นสูงซึ่งพอมายืนในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องยากเกินไปสิ่งที่ทีมจะได้เพิ่มเติมคือมิติจากเกมรุกในตำแหน่งแบ็คขวาของเขาต่างหากที่มันจะเพิ่มเข้ามา ออกบอลการวางสั้นวางยาวการเติมการสอดการเข้ามา invert เชื่อมตรงกลางแต่สิ่งที่ทีมต้องคอย support ก็คือในการเล่นเกมรับนั่นแหละครับซึ่งเราก็เห็นว่าสุดท้ายแล้วมันผสมผสานกันมาลงตัวกลมกล่อมเหลือเกิน จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมโดมินิค โซโบสไลถึงเล่นแบ็คขวาได้ดีครับ นี่คือพลังของคำว่าทีมครับไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งไม่ใช่แค่ซูเปอร์สตาร์แต่ถ้าจะเดินไปข้างหน้ามันต้องไปพร้อมๆกันอย่างที่ทีม Liverpool นั้นทำให้เห็นครับผมว่านี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกพูดถึงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะแฟนๆ Liverpool นะฮะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับฟอร์มของโซโบสไลในตำแหน่งแบ็คขวาลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับใน Footballista Story ของเรานะครับช่องทาง Main Stand Thailand และก็ช่วงท้ายฝากไว้อีกครั้งนะครับกับโปรโมชั่น 9 เดือน 9 ของไข่ครูมิ่งนะครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับในลิงก์ที่ช่อง description ครับแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ